คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันจันทร์ครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน แอล เอ Clippers ครับ วันนี้เปิดบ้าน คริปโต ดอท คอม Arena แปดโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของทีมเหยี่ยวหนุ่ม Atlanta Hawks ครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้าน แอล เอ Clippers ครับคือไทรอนลูครับวันนี้จะได้ดวลกับควินชไนเดอร์โค้ชของ Atlanta Hawks ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับดูผลงานเกมล่าสุดของ แอล เอ Clippers ครับก็พลาดท่าในเกมนอกบ้านให้กับเจ้านกกระทุง New Orleans Pelicans โดยแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ ช่วงแรกก็ถือว่าสูสีครับแต่มาพลาดในช่วง สองถึงสาม นาทีสุดท้ายครับผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นพอจอร์จยี่สิบหก แต้ม ห้า รีบาวด์ หก แอสซิสต์เสริมด้วยคาวายเลียนาร์ด ยี่สิบสาม แต้ม เจ็ด รีบาวด์ สอง แอสซิสต์และสำรองชั้นเยี่ยมอย่างนอร์แมนพาวครับ สิบห้า แต้มกับ หนึ่ง แอสซิสต์ครับแต่สุดท้ายคลิปเปอร์ก็แพ้นะฮะในเกมนอกบ้านเกมนี้ครับ ส่วนผลงานของ Atlanta Hawks ช่วงนี้ถือว่าไม่ดีครับแพ้มา สาม เกมรวด โดยเกมล่าสุดบุกไปเยือนยูทาห์แจ๊สครับแล้วก็แพ้ไปแบบหวุดหวิดครับ จบไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นดียอนเต้เมเร่ สามสิบสาม แต้ม เจ็ด รีบาวด์ เก้า แอสซิสต์เสริมด้วยเดียนเรฮันเตอร์ครับ ยี่สิบเจ็ด แต้ม สอง รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์และดาวรุ่งชั้นยอดอย่างจาเลนจอห์นสัน ยี่สิบหก แต้ม ห้า รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ครับแต่สุดท้ายฮอกก็แพ้ไปแบบน่าเสียดาย รายชื่อตัวจริงในวันนี้ของทั้งสองทีมพอยต์การ์ดครับสถานะของเจมส์ฮาร์เดนเจ้าคราวครับต้องเช็ควันต่อวันครับแต่ถ้าลงสนามได้จะได้ดวลกับดิออนเต้เมเร่ครับตำแหน่งนี้ชื่อชั้นและความเก๋าคงต้องยกให้กับเจ้าคราวครับ ชูติ้งการ์ดเทเรนซ์แมนครับโดดเด่นเรื่องความขยันและเกมรับครับจะได้ดวลกับมือยิงสามแต้มของ Atlanta Hawks ครับในตำแหน่งชูติ้งการ์ดบ็อกดานบ็อกดานโนวิชครับ ตำแหน่ง small forward เทพเจ้าพอจอร์จครับจะได้ดวลกับทางด้านวิทเครซี่ครับของ Atlanta Hawks ครับชื่อชั้นก็ต่างกันมากครับพอจอร์จดูดีกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับ ผู้เล่นในตำแหน่ง power forward นะฮะมหาเทพคาวายเลียนนาร์ดกับแม่ทัพของคลิปเปอร์จะได้ดวลกับดาวรุ่งของ Atlanta Hawks ครับก็ถือเป็นแม่ทัพคนหนึ่งของ Hawks ในตอนนี้จาเลนจอห์นสันครับตำแหน่งนี้คาวายดีกว่าชัดเจนครับและเซนเตอร์คุมในครับอิวซ่าซูบักจะได้ดวลกับคลินคาเปลล่าครับตำแหน่งนี้ Atlanta Hawks ก็พอสู้ได้ครับเนื่องจากอิวซ่าซูบักก็ไม่ได้เทพอะไรมากมายครับ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างที่ผมได้บอกไปสถานะของเจมส์ฮาร์เดนเจ้าคราวต้องเช็ควันต่อวันอาการเจ็บไหล่ แต่ส่วนทางด้านนินจาเต่าครับรัสเซลเวสต์บรูกเจ็บมือไม่สามารถลงสนามได้อย่างแน่นอนในเกมนี้ แอตแลนตาฮอคส์ขาดสองคนสำคัญครับคือแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังและออนเยกาโอคองวู นี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่ลงดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้าน แอล เอ Clippers แล้วนี้ประกอบไปด้วยเจมส์ฮาร์เดน เทเรนซ์แมน พอจอร์จคาวายเลียนาร์ดและอิวิซ่าซูบัก ส่วนทีมเยือนแอตแลนตาฮอคส์ครับประกอบไปด้วยดิออนเต้เมเร่บ็อกดานบ็อกดานโนวิชวิทเครซี่จาเลนจอห์นสันและครินคาเปลล่าครับ เจ้าบ้านคลิปเปอร์รั้งอันดับสี่ในสายตะวันตกชนะ สี่สิบสอง แพ้ ยี่สิบสี่ ครับ ส่วนแอตแลนตาฮอคส์ครับก็ยังอยู่ในพื้นที่เพลย์อินครับรั้งอันดับสิบในสายตะวันออกชนะ ยี่สิบเก้า แพ้ สามสิบเจ็ด วันนี้จะเป็นการดวลกันระหว่างมหาเทพคาวายเลียนาร์ดครับก็ ยี่สิบสามจุดเจ็ด แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ครับดวลกับดิออนเต้เมเร่ครับขัดตาทัพในยามจำเป็นไม่มีเทรยังครับ ฤดูกาลนี้ดิออนเต้เมเร่กดไป ยี่สิบสองจุดสาม แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับผู้เล่นเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านเหนือกว่าแทบจะทุกตำแหน่งครับแล้วก็การแพ้ในเกมล่าสุดของคลิปเปอร์สครับทำให้ทางด้านไทรอนลูครับโค้ชของคลิปเปอร์คงต้องเน้นเกมนี้เป็นพิเศษครับด้วยความไม่พร้อมของแอตแลนตาฮอคส์ครับทุกสำนักมองว่าคลิปเปอร์สเป็นต่ออยู่ถึง เก้าถึงสิบ แต้มแล้ววันนี้ผมก็เห็นด้วยครับทางด้านมหาเทพอย่างทีมคลิปเปอร์ในวันนี้ครับน่าจะสามารถชนะทางด้านแอตแลนตาฮอคส์ได้แบบไม่ยากเกิน เก้า คะแนน
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ